ตอนที่35ที่แท้โฮฮาน่าก็ถูกพ่อของตัวเองขายให้เป็นนำรังเบลอกับเศรษฐี แต่นางไม่ยินยอมจึงหนีออกมา ทุกคนต่างปกป้องโฮฮาน่า ใครจะคิดว่าผู้ชายคนนั้นจะหยิบอาหารออกมามากมาย บอกกับเราว่าไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าอาหารแล้ว ฮันทักได้แต่เฝ้ามองโฮฮาน่าถูกพาตัวไปอย่างช่วยไม่ได้ ต่อมาเด็กฮันทักนั่นก็หายตัวไปชั่วขณะหนึ่ง เราทุกคนคิดว่าเขาแค่เศร้าและซ่อนตัวอยู่2-3 วัน ไม่นึกเลยว่าตอนนั้นจะเจอเขา เด็กคนนั้นกลับมาพร้อมกับกระโปรงขาดรุ่นรีดและเปื้อนเลือด ทุกคนจำชุดของโฮฮาน่าได้ คิดว่านาง มีข่าวลือว่าฮังทักล้างแค้นให้โฮฮาน่า อย่างไรก็ตามหลังจากนั้น เด็กนั่นก็เปลี่ยนไป ไม่ใช่คนที่จะเข้าไปยุ่งด้วยได้ นั่งลง เฮ้อข้าให้เจ้านั่งลงหรือ คุกเข่าลง ขอรับ ข้าถามเจ้า ข้ากับโฮฮาน่าเหมือนกันไหม เฮ้อท่านล้อข้าเล่นแล้ว โฮฮาน่าไม่มีทางสูงส่งเช่นท่าน มีเพียงอย่างเดียวที่โฮฮาน่าเหมือนกับท่าน คือมีผมสีแดงสวย เป็นอย่างนี้นี่เอง ความเข้าอกเข้าใจเหรอ เอาล่ะ พวกเจ้าไปได้ ครั้งหน้าหาเจอข้า ก็จำไว้ว่าต้องเลี่ยงที่จะเจอ แน่นอนขอรับ ซี่โครงหักยังแข็งแกร่งขนาดนี้ หากให้ดีแล้ว คงจะไม่เหมือนสัตว์ประหลาดหรอกนะ เบาเสียงหน่อย เจ้าคิดว่านางไม่ได้ยินหรือ แม้ฉันจะเดาได้ว่าฮันทักและโฮฮาน่ามีความสัมพันธ์ที่ไม่ธรรมดา แต่ไม่นึกเลยว่าจะเป็นเรื่องซับซ้อนขนาดนี้ เดิมทีคิดว่าฮันทักนำเครื่องประดับของฉันไปแลกเปลี่ยนเป็นอาหาร จะทำให้อาเคนนาเตนรู้ว่าฉันอยู่ที่ไหน แต่ถ้าหากฉันเจอแล้วหืม เกิดอะไรขึ้น ใครรังแกเจ้า ฮะ